สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องคนส่องป่าทุกผู้ทุกคน ทั้งไทยทั้งลาวทั้งต่างประเทศลาพี่น้อง พอคนส่องป่าวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์พี่น้อง พาจะเกตมาหาเลาะ แหย่ไข่มดแดงเบิง โมโหสีมันบ่มันพี่น้องติดตามกันไปเรื่อยๆ อาลุ้นน้ำกันพี่น้อง เนี่ยพี่น้องมือล่าไข่มดแดงกับยายเกตคนเดิมพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีค่ะ มามากับแย่ใคร
แหย่ไข่ลงน้ำในยายเกตมักเย็น
บ่ลงบ่ได้เลย
จุดเดิมของปีที่แล้วล่ะพี่น้องมันเคยไข่ประจำต้นไส้ต้นนี้
โอ้ปีนี้คือเลิกแต่น้ำ
เอาปีนี้มัน้
โอ
วังสองสามมื้อฝนตกอย่างหนักเด้
เย็นดีเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลง
พอกันวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์พี่น้อง ปีหกสี่ มารอแหย่ไข่ร่องเบิงพี่น้องเถื่อหมานเถื่อฟูก
โอ้ยหมาน่ะโลดอยู่
ปีที่แล้วมันไข่หลายหลายได้เนาะ
เออ
เป่งบ่บินบ่แมน
บ่ดกไปหั่ง เป็นไปคือ เดี๋ยวปิดตะดกวู้
อืมห้างนี่เป็นตาดกเนาะ
ปวดปวด
ไข่ใหญ่บ่
โอ้ย
อู้จนเป็นนางตัวนั้น
โอ้ยปวดปวดปวด
จนเป็นนางจนเป็นนางพี่น้อง้
โอ แน่นอนแน่นอน โอ้ยบ่ผ่านเลยมัน ว้าไข่
อ่ะมืออาชีพพี่น้องเอเกต
หัวปีสุดแล้วนี่
สิบเอ็ดกุมภาพันธ์พี่น้องมื้อนี้
อุ้ยบางไหนปุ่น
อู้ตกน้ำบ่
บ่แล้วปุ่นอู้
นั่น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 
เดี๋ยวได้ไม่สาวกับอันนี้ เดี๋ยวเอาไปซีอันนี้ก่อนเออ ไข่นางมัน
ไหลลงเลยเนาะ
เออ
เอาโซกไปตะมันอยู่พี่น้อง ห้างแหลกแหงมัน
โอ้
ห้างเพิ่นเคยแย่ประจำทุกปีล่ะพี่น้อง
โอ้ยปุ่นโดดลงเลย
ให้ปลากินน้ำ
เดี๋ยวเด้อ แม่อันนี้ไปเด้
มันมันมันอยู่ในน้ำเขาเลยบ่ค่อยลงแย่
โอ้ยลอยมาหายายเก๋ไปพี่น้องเอ้ย
อะหยังปีงบ่
พอแล้วหมดเด็ก
แดง ลงมาแล้ว
ถ่วง เด้อโอ้ย
อย่างหลายเลยพี่น้องคุณ เราเบิ่งตอนยายเกดแยกแม่มันออกแยกใบใหม่ออกก่อนพี่น้อง บาทเดียวส่งไปตะมานอยู่เนาะมื้อนี้
อืม
อย่างงามเลยพี่น้องคุณ
เก็บแน่
มันฝนตกกัดดีแฮงเนาะ
อืม
เมื่อสองมื้อผ่านผ่านมาฝนตกอย่างหนักพี่น้อง ได้ความซุ่มไปหลายเติบอยู่หมดแดงกันสิไข่ดีอยู่ดอกบัดนี้ฝนตก
เดี๋ยวเด้อหาหมองใหม่ก่อน
คนขัดแยกคนแย่ก็เทิงกัดเทิงเอามันลำพี่น้องเอ้ยหมดแดงต้องทนเจ็บแน่ ก็สิได้กิน
ที่แบบ
เนี่ยถ้าเป็นเดือนหน้าพี่น้องเดือนมีนาที่
มันติดจังสีสุด
สุดยอดกว่านี้
แบบนี้
มันสิมีแต่ไอ้ไข่ใหญ่ล้วนๆ
มันที่บ่มีใครปน
ตอน ตอนนี้มันยังปนอยู่ มันยังเป็นต้นฤดูกาลของการแย่ไข่อยู่พี่น้อง ก็มีทั้งไข่ใหญ่ไข่น้อยปะปนกันไป ถ้าเป็นปลายกุมภาต้นมีนามีแต่ไข่ใหญ่ล้วนๆ ก็ติดตามคนส่องป่าไปเรื่อยๆพี่น้องกับยายเกด เมื่อฉมังแย่ไข่เก็บเห็ด
ยายเบิด
บาทเดียวพี่น้องถือว่าหมานอยู่ ในตลาดเพิ่นก็เป็นร้อยเพิ่นเด้อนี่ ถึงบ่ยายเกด
แล้วแต่ว่าเลอะเดี๋ยวนี้มันแพงเลย
อ้าวลุยอีกยกสองพี่น้องบาดนี้
นะ
ยกแรกคัดแยกใส่ของเพิ่นไปแล้ว ห้างหมดแดงก็ได้ใจยายเกดคักพี่น้องเอ้ยไข่ต้องลงไปแย่ในน้ำ ผู้เพิ่นแย่เพิ่นก็มักทำได้เย็นดีว่าซั่น
ทุกปีนี่หนีไม่เคยได้แง่อันนี้จะเทือ
อ้าวมันก็ต้นมันอยู่หิมน้ำเนาะ
เออ
ต้น
โอ้เคยสิเลิกค่ะ
อาดปานนั้นบ่
โอ้ย พี่กายน้ำบ่เลิกปานนี้เด้อ
น้องอีปิงเด้อ
ปิงสู่ยายเกดบ่ได้ดอก
ห้างนี่ใหญ่แห้งเนาะ
เฮ้ย นี่ที่มันสิขาด โอ้
อุ้ยห้างนี่ใหญ่แห้งพี่น้อง
ย ได้เลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้
อุ้ยไข่งามไข่งามไข่งามค่อยๆ
โอ้ พอใจใจเย็นใจหอนมาได้ โอ้ ไหลลงเลย
เป็นไข่นางสำเนี
เออ ป้าสู้ไม่พีให้น้องเบิ่งบ่ได้อีกะอีน้อง อุ้ยฝุ่นตกลง อุ้ย
อืมซูมได้ซ้ำนี่ละพี่น้องเอ้ยอยากให้เบิ่งไกลๆแต่ซูมซูมหลายมันก็มั่ว
อู้อู้
เบิ่งตอนลงพุ่นล่ะมันยังชัดเจนดี
โอ้ยตายตายตายโฟกโฟกโฟก เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยคือเลิกไปลงฟังหน่อยนะ
ต้นเดียวนี่ก็พอแล้ว
เออ
ทำสิกิน
เพราะต้นกับต้นนึงอยู่หัน ต้นนึงอยู่หันกระทั่งหมอเดือนนั่นนะ
อืม มันก็ไข่บ่ทันหลายดอกพี่น้อง แต่ว่าหั่งหมดหลายอีหลี แต่ที่ต้นที่ไข่มันก็มีบ่บ่กี่ต้นดอกเพราะมันยังเป็นต้นฤดูของการ
โอ้โอ้โอ้
ของมดแดงไข่อยู่
เฮียลงน้ำ โอ้ โอ้
เอ้ายายเกดสู้คักพี่น้องน้ำสิเพียงคอละบาดนี้ อ้าวสู้ๆ
ไม่สาว ไม่สาวก็สั่นมากว่าที
อืมไม่สั่น
ก็สิเอาย่างไรคำบ่ได้ โอ้ผมมีห้างหนึ่งอยู่ในนั้น
ไหวอยู่บ่มาไว้เอาลงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนมันถึงบ่
ลงมาแล้วพี่น้อง หลายบ่เที่ยวนี้
โอ้ยหลายอยู่ มันหังเขาแงก่อนเนาะ
คนแย่ก่อน เขาก็หูคือกันเนอกต้นไข่แต่หัวปี
อืม โอ้เขาไม่แงเขาเห็นทุกปีเว้ย
อืมเจ้าประจำ พวกเขาเป็นเจ้าประจำเขาผ่านเขาเห็นประจำ ไข่งามอยู่ตัวล่ะ
อืม ออกออกมาพี่ ถือว่าหมานอยู่เลยนี่
หมานหมานพร้อมเป็นหัวปีอยู่
อืม
ถ้าอยากเบิ่งงามๆต้องติดตามคนส่องป่าพี่น้องช่วงประมาณเดือน
เดือนหน้านี่แหละ
มีนา ต้นมีนาไปหาเมษาล่ะพี่น้องไข่งามอีหลี มันสิบ่มีไข่หน่อยๆนี่ปนเลย
ที่ขาดตะไคร้ไง
มันเป็นไข่คัดเลยหนานั้น
ที่หาไข่หน่อยแถบบ่มีเด้
บ่มีหนานั้นบ่มี พอปลายเมษาต่อพฤษภาก็สิเป็นเป่งบาดนี้
นี่เด้อตัดก่อน
นี่เกตนี้สวนมันมาลาไข่พี่น้องมื้อนี้
<laughs> พักผ่อน
พักผ่อน พักผ่อนมาเจ็บตัว
<laughs> นะออกแล้วเหรอ
อ่ะอย่างงาม รอบสองพี่น้องนี่ก็ถือว่ามันอยู่ ว่าทอรอบแรกแต่ก็ได้หลายเติบอยู่ อ้าวรุ่นต่อไปพี่น้อง ยายเกดขามไปพุ่นเลยพี่น้อง อ้าวเปลี่ยนจากเอาในน้ำขึ้นมาเอาในต้นม่วงพี่น้องบ้านนี้
โอ้ถือสวิงหายบ่เอ้ย
ไข่น้อยยายเกด
ไข่พุ่นแล้วพุ่น ไข่อันหน้า
ไข่นางล่ะ
เดี๋ยวเด้อมันสิบ่ถือสวิง บัดจังสิอยากได้สวิงปากไงเด้
อู้ยงามตัวละ
เออ หลายห้างอยู่เด้มันถึงดี ถือกว่า
ถือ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 เครื่องนึง
โอ้โห โอ้โหถือกว่า อิหยังเอ้ยมันค่าเนาะ ค่ามาตรง
มันค่าดันเข้าไปเออดันถึกอยู่ถึกอยู่อู้งามแห้ง
โอ้ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยห้ามมา โอ้ยโอเคโอเคนะคะ <laughs> แล้วก็
มันพอ
ใครไงมันกระมวย มึงแน่คุณ
พอตัวไข่กับมวนพี่น้องคนแย่ก็ได้
เออ คุณ
อู้ยเนาะ
เออ เดี๋ยวเอาแป้งใส่กัน
อย่างงามเป็นไข่นางแหละตัวนั้น
เออ
ไข่เต็มทีแหละพี่น้องห้างนี่ เป็นไข่นางแล้ว
หลายห้างมีตัวหรอ ไม่ต้องเขาเบิ่งไปก่อน
อ่ะนี่เปลี่ยนแจ็คเก็ตกันพี่น้อง ใช่ล่ะ
เอากันนะ
โอ้น่ะเห็นแล้ว
เออ ละ
กล่องเริ่มที่ลม ลม
มีปะ โอ้
คือบ่ใครคือกันบ่ต้นเดียว
ไข่ ไข่ไข่ เออโอ้ย
โอ้ใครอยู่ใครอยู่
ตายตายโอ้
ใครอยู่ ใครอยู่พี่น้องใครอยู่
โอ้ยขูลงวางแล้วมันมาถือ
บ้าถืออยู่
ถือ
เอาเอาเอา
โอ้ รุ่นรุ่นกระดานรุ่นนั้นมันถือปลาสวิง
รอรุ่นตอนเอาลงผลละพี่น้องมันมีหลายหั่งอยู่ในต้นม่วงต้นเดียวนี่ล่ะ ถ้ามีหั่งหนึ่งไข่ทุกหั่งที่บุในต้นมะม่วงนี่ไข่เบิดพี่น้อง
บ่ดกปานใดเขาเจ้าแย่ก่อน
มาดูคนแย่ก่อน
ทางนี้เป็นตะดกยุ่น
กีดแน่เนาะ
เออ อ่านี่จะสู้ได้ยายเกียรติ โอ้ ถือบ่
ถือบ่ปานใดอุ้ย
โอ้
แตก <laughs> ฟงแซวเลยบาดมันกรีด เอาเขาไปอีกเอาเขาเออเอาบาดนี่
ได้แล้วเนาะ
พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะเอาแป้งมาใส่ก่อนให้มันบ่กอด
มันเป็นฝนตกเนาะ
โอ้ฝนตกมันจะกอดตัว
ฝนตกมือมือว่านนี่พี่น้องมือก่อน คืนวันที่คืนวันที่เก้า คืนวันที่เก้ากุมภาที่ผ่านมาพี่น้องฝนตกหนักครับ จากไอ้ดินแห้งๆตอนนี้เริ่มซุ่มเบิดเลยพี่น้องได้ความซุ่มเสริญไปหลายเติบอยู่ มันนี่ก็มดแดงก็คือสิไข่ดีอยู่ดอก มันแห้งแล้งมาโดนฝนหยุดตั้งแต่ตุลา กำลังมาเริ่มตกใหม่อีกก็คือมือวันที่เก่าที่ผ่านมาล่ะพี่น้อง ถือว่าหนักอยู่
โอ้ยงามแฮง
บ่แน่พี่น้องอีกมือสองมือเนี่ยบ่แน่ อาจมีเห็ดขอนเห็ดบดเกิด ค่อยลุ่นติดตามคนส่องป่าไปเรื่อยๆพี่น้อง
เด้อ
อัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องเบิ่งเป็นระยะระยะ อ้าวเป็นลมหยังละบาดนี่ เอาลมหัวกุด ลมหัวกุดลมหัวกุด แล่นตำคนเลยนอล่มก็ได้ <laughs> รุ่นรอบที่หาพี่น้อง
โอ้ยเป็นไร ปุ่น <laughs> โอ้ โอ้ยมาขวมมากันบ่
อุ้ยแหม
เนาะ
บ่ผิดหวังอีกพี่น้องรอบนี้ พูดยางงามเลย ไข่สด ไข่หมดสดจากห้าง
ไตลื่นๆอยู่
สดสดใส่ไอ้ทายกันเห็นเห็นเลยพี่น้องผม แม่ไตแซวอยู่
มาเด้อใหญ่ก่อน
งามอีหลีพี่น้อง แต่บ่ท่านถึงขันช่วงเดือนมีนาดอกแต่ก็ถือว่างามอยู่ เป็นอาหารการกินอีสานบ้านเฮาพี่น้องอาหารชั้นสูงเลยล่ะพอสิได้กินก็เจ็บปวดแน่จักหน่อย บ่หน่อยอีหลีพุ่นล่ะ คัดแยกเรียบร้อยพี่น้องบ้านนี้ อย่างสวยเลยปู้สุดยอด
เทใส่กระตาแบบนี้ กระตามัน
มันคักเนาะตาเจเกต
เออ
เครื่องตาแหละพี่น้อง อย่างงามเลยผม
เอาย่างอีกอยู่ห้าง
นะถือว่าหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ มาแย่กันเล่นๆแย่กันว่าสิไปก่อยกินเที่ยงนี่ล่ะบ่ได้ถอนมันมื้อนี้ ได้หลายกว่าก่อยอยู่พี่น้อง แกงใส่ขี้เหล็กกับข้าวทาแกงใส่หน่อไม้กับผู้สุดยอดคือกันเกตน้อยยายเกต
ยิบยิบ ยิบกระทุมัน ใส่ไง
ขีดกับพ่อต้นเหยามันไข่ใหญ่ ยางหาจักสิพอย่ามได้อีกหมองมันเป็นไข่ใหญ่
ท่านผู้บ่ฮู้มองบ่ได้เลยเด้บ้านไทย
บ่ได้บ่ได้นานี่ถ้าคนบ่ฮู้จริงๆบ่ได้พี่น้อง ลงมาเทแล้วพี่น้องปุ้ยเที่ยวนี้ก็บ่ เที่ยวนี้ก็งามคือกันพี่น้อง
เกือบเหีย
เกือบเมียคนเทก็เทฝ่าวคักหมดกัด มันล่ม
เออ
ปัดง่ายเนาะ
วัดง่าย
พัดแม่มดแดงมันปลิวออก
เออ
ตามลม
กัดแน่
เมื่อบ่
เออ
เมื่อพ่อได้กินแล้วละ
ว่าได้กินแล้วเมื่อ
กัดคักเด้พี่น้องไอ้มดแดงนี่หันใจบ่สูแน่กับ เอาบ่ได้ กัด ยิ่งฝนตกแห้งกัดคัก ถ้าแดดๆบ่บ่กัดปานใด
บ่กันแดดบ่กัด
อ่าพี่น้องอย่าเกตเท่ให้พี่ให้น้องเบิ่ง
เด้อ
ยอดไข่มดแดงที่ได้
ปัดแป้งออกจังน้อยก่อน
เต็มถาดเลยพี่น้องเลยพุ่น ต้นม่วงต้นเดียวนี่ก็แย่เบิดแล้วพี่น้องมานี่ บ่ไหว มดกัดขนาดยายเกตก็ได้ กลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านี่เบิ่งยอดไข่มดแดงที่ได้พี่น้อง ถือว่ามันอีหลีอยู่พี่น้อง มันเป็นยั่งหัวปีอยู่พุ่นอย่างหลายเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น ไข่งามๆสวดถาดจุ่มกุ่มอยู่พี่น้องได้เป็นโล่เลย ถือว่ามันอยู่พี่น้องมันอยู่ หาลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้การล่าไข่มดแดงมื้อก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องหมานอีหลีพุ่นละพุ่น นี่เกตทุ่มทุนสร้างลงหอดน้ำแย่พี่น้อง สมกับเพิ่นลงทุนไอ้ลงไปแย่ในน้ำอยู่ อย่างงามเลยไข่มดแดงก็ได้ อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อน ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้อง พอกันมือใหม่คลิปใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านซะก่อน สวัสดีครับ